สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน แฟนหนุ่มซาราคาซิงกินีเอี่ยวแชร์ Forex 3D ขนเงินไปสิงคโปร์ ต้องยอมรับว่าคนในวงการเอี่ยวกับ Forex 3D เยอะมากล่าสุดรายการถอดหมุดข่าวโดยนพรัตน์ พรวนสุขบก.ข่าวการเมืองและกระบวนการยุติธรรมเครือผู้จัดการวันอังคารที่ 13 กันยายน 2565 ได้นำเสนอรายงานพิเศษแฟนหนุ่มซาราคาซิงกินีเอี่ยวแชร์ Forex 3D ขนเงินโกงไปสิงคโปร์เหยื่อแชร์ลูกโซ่ Forex 3D รวมถึงบรรดาขาเผือกขอบตาคล้ำต่างลุ้นวันที่ 15 กันยายนนี้ซะยิ่งกว่าลุ้นวันหวยออกด้วยซ้ำท่ามกลางข่าวลือสะพัดสองผัวเมียคนดังใบเตยดีเจแมนที่โดนหมายเรียกให้มารับทราบข้อกล่าวหาในวันที่ 15 กันยายนนี้เพ่นหนีไปประเทศสิงคโปร์แล้วและรวมถึงการลุ้นขั้นสุดชะตากรรมของใบเตยดีเจแมนจะซ้ำรอยนางเอกสาวพิงกี้สาวิกาชัยเดชต้องย้ายไปนอนคุกทันทีหรือไม่อันจะส่งผลให้ชีวิตติดแบรนด์เนมของใบเตยต้องสิ้นสุดลงเพียงแค่นี้เหลือแค่ขวดน้ำพลาสติกใบเดียวให้หิ้วไปหิ้วมาล่าสุดมีรายชื่อของดาราสาวคนดังโผล่อีกคนแล้วคือซาร่าคาซิงกินีผู้ที่เป็นหัวหมูลุยขุดเรื่องนี้แล้วนำมาเปิดโปงคือเพจชื่อรวบรวมผู้โดนโกงจาก Forex 3D ระบุถึงตัวการสำคัญหนึ่งในแชร์ลวงโลกคาดว่าจะมีชื่อเป็นผู้ต้องหาในกลุ่มเดียวกับใบเตยด้วยคนคนนี้เป็นชาวสิงคโปร์นามดาเรลยังหรือยางฮุยรับหน้าที่จัดการลำเลียงเงินของ Forex 3D ออกจากไทยไปที่สิงคโปร์ลำพังข้อมูลคนสิงคโปร์ที่ทำหน้าที่ขนเงินออกนอกคงไม่น่าสนใจเท่าไรแต่ข้อมูลลึกที่เพจดังกล่าวเจาะมาได้ช่างมือหวามีสีสันตรงที่นายดาเรลยังคนนี้หน้าที่นี้เป็นแฟนหนุ่มคนล่าสุดของดาราลูกครึ่งสาวสวยซาราคาซิงกินีมาพร้อมภาพถ่ายคู่สวีทหวานระหว่างดาเรลกับซาร่าซึ่งเห็นเลยว่านายดาเรลยังเป็นหนุ่มตี๋แบบว่าหล่อขั้นเทพแถมด้วยประวัติการทำงานว่านายดาเรลยังเคยเป็นหนุ่มบาร์โฮสเกรดเอเจ้าของฉายาเกรเดอร์เลี่ยมทองราคาแพงลิบสาวหรือเกย์คนไหนเรียกมานั่งคุยด้วยเสียเงินเป็นหมื่นก็ยังไม่ได้จับแต่อดีตเหล่านั้นผ่านพ้นไปแล้วนายดาเรลยังก็เหมือนนายอภิรักษ์โกธิ CEO ลูกพี่ของเขาช่วงดิ้นรนสร้างเนื้อสร้างตัวก็แนวหากินกับผู้หญิงทำได้ทุกอย่างอย่างนายอภิรักษ์หนักกว่าอีกอดีตถึงขั้นก่อกระเทยกินก็ทำมาแล้วพอโกงชาวบ้านจนร่ำรวยถึงค่อยมีเมียเป็นผู้หญิงแท้รวมถึงทุ่มเงินซื้อกินดาราสาวทีวีดังช่องหลายสีอีกต่างหากซึ่งก็เงินของเหยื่อทั้งนั้นแต่แค่นายดาเรลยังเป็นแฟนคนล่าสุดของซาร่าคาซิงกินียังดราม่าไม่พอเพจรวบรวมผู้โดนโกงจาก Forex 3D ยังแฉด้วยว่าคนคนนี้นี่เองที่เคยปรากฏเป็นข่าวใหญ่โดนไฮโซทะเลนายธริศ ณ พัทลุงพาชายฉกรรจ์บุกอุ้มถึงสถานบันเทิงย่านเหม่งจ๋ายไฮโซทะเลปล้นเงินทรัพย์สินและรถปอร์เช่คาเย็นของนายดาเรลยังไปค่ำคืนนั้นรวมมูลค่า 4,500,000 บาทก่อนที่ไฮโซทะเลจะถูกเหยื่อแจ้งตำรวจสถานีตำรวจนครบาลห้วยขวางจับกุมได้ในเวลาต่อมาโดยคนที่ช่วยเหลือเป็นล่ามและพาไปแจ้งตำรวจก็ไม่ใช่ใครที่ไหน แต่เป็นซาราคาซิงกินีหวานใจของนายดาริลยังนี่เอง ขณะที่นายดาริลยังมีฐานะเป็นเหยื่อโดนไฮโซทะเลลูกชายของครูอ้อยเข็มทิศชีวิตทิตินาถณพัทลุงบุกอุ้มและปล้นทรัพย์ แต่จริงๆแล้วไฮโซทะเลก็อาจตกเป็นเหยื่อของนายดาริลยังก่อนเพราะไฮโซทะเลกรวนออกมาตอนถูกจับว่าเหยื่อไม่ได้พูดความจริง เพจรวบรวมผู้โดนโกงจาก Forex 3D ระบุด้วยว่าสาเหตุที่ใบเตยโดนหมายเรียกก็เพราะผู้ทำหน้าที่ขนเงินแชร์ออกไปสิงคโปร์เช่นเดียวกับนายดาริวยัง เป็นคนให้การซัดทอดนักร้องสั้นเสมอหูเอง เขาคนนี้ชื่อนายเปรมสิงห์ชวาลา ถือเป็นมันสมองของ Forex 3D ในการโยกย้ายเงิน ถือเป็นพ่อมดการเงินคนหนึ่ง เพราะมีประวัติต้องคดีการเงิน แม้จะไม่มีข้อมูลชัดเจนจาก DSI ว่านายเปรมสิงห์และนายดาริวยังโดนหมายเรียกรอบเดียวกับใบเตยด้วยหรือไม่ แต่มีโอกาสสูงที่ทั้งสองจะเพ่นแนบไปนอกประเทศแล้ว ขณะที่ใบเตยดีเจแมนก็ได้รับการยืนยันจากน้องชายของใบเตย ตลอดจนทนายเจมส์ว่าทั้งสองไม่หนีแน่ โดยทนายโซเชียลรูปหล่ออย่างทนายเจมส์ตอนนี้ก็ถือว่าเสียรังวัดไปด้วย เพราะโดนโซเชียลเล่นงานหนักที่มาช่วยเป็นทนายให้สองคู่ขวัญเจ้าแม่แบรนด์เนม อีกไม่กี่วันเดียวก็รู้โฉมหน้าหวยวันที่ 15 กันยายนจะออกมาอย่างไร ท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ